สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอจะมาแชร์ประสบการณ์ขอวีซ่าท่องเที่ยวอเมริกาให้คุณแม่ค่ะ เอขอวีซ่าอเมริกาให้คุณแม่ทั้งหมดสองครั้งนะคะ ครั้งที่หนึ่ง เอทำเอกสารเอง สปอนเซอร์เอง ในขณะนั้นเอทำหน้าที่เป็น showroom manager ของบริษัทฝรั่งบริษัทหนึ่งค่ะ คิดว่าตัวเองมีคุณสมบัติพร้อมแล้ว สามารถสปอนเซอร์คุณแม่ได้ แล้วก็สมัครพาคุณแม่ไปสัมภาษณ์เอง ทำเอกสารเองทุกอย่างเลยค่ะ โดยสมัครให้คุณแม่และน้องชาย แต่ปรากฏว่าการสัมภาษณ์ครั้งนั้นไม่ผ่านค่ะ อาจจะมีเหตุผลเพราะว่า เราสมัครให้น้องชายด้วย ซึ่งน้องชายอายุยังน้อย ทางกงสุลอาจจะคิดว่า เราเอาคุณแม่มาอ้างเพื่อขอวีซ่าให้น้องชายหรือไม่ อาจจะเป็นไปในกรณีนั้นก็ได้นะคะ ในการขอครั้งที่สองค่ะ เนื่องด้วยเราเปลี่ยนอาชีพมาทำธุรกิจส่วนตัว แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำเอกสารอะไรต่างๆเอง แล้วก็คิดว่า เอ่อ ถ้าเราจะกลับไทยไปพาคุณแม่ไปสัมภาษณ์ด้วยเนี่ย อาจจะเสียเวลา เอกก็เลยไหว้วานให้น้องที่รู้จักกันช่วยกรอกเอกสาร กรอกใบสมัคร เสียค่าธรรมเนียม แล้วก็พาคุณแม่ไปสัมภาษณ์ให้ด้วย คือน้องช่วยทำทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนั้นน้องยัง ทำ เป็นเหมือนแบบฟรีแลนซ์อยู่ ซึ่งตอนนี้น้องก็ทำกิจการเป็นกิจลักษณะแล้วแหละ ก็คือช่วยให้คำปรึกษาด้านวีซ่า ต่างๆ เกี่ยวกับการเดินทางมาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ซึ่ง การันตีเลยว่าน้องบริการดีมาก ให้คำปรึกษาแล้วก็ช่วยเหลือต่างๆดีมาก ตั้งแต่เตรียมเอกสาร กรอกเอกสาร เอ่อ ให้คำแนะนำต่างๆ แล้วก็ บอกเราด้วยว่าเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้เนี่ย น่าจะกี่เปอร์เซ็นต์ โดยที่ ครั้งที่สองเนี่ย เอขอให้คุณแม่คนเดียวก็คือไม่เอาน้องชายมาพ่วงแล้ว เพราะว่าเราอยากให้คุณแม่มาจริงๆ อยากให้คุณแม่มาเห็น แล้วก็ อยากให้คุณแม่สบายใจว่าเรามีชีวิตการเป็นอยู่ที่ดีนะ เราไม่ได้ลำบากอะไรนะ ในการใช้ชีวิตในอเมริกา แล้วก็อยากให้คุณแม่มาเห็นด้วยว่า ประเทศอเมริกาเนี่ยสวยงามแล้วก็น่าอยู่แค่ไหน เอกก็อยากจะ แชร์ประสบการณ์ตรงนี้นะคะว่า เอ่อ บางครั้งเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะทำเอง เราไว้วานคนอื่นทำให้ก็ได้ ซึ่งเอกการันตีได้ว่าน้องคนนี้ไว้ใจได้แล้วก็ ช่วยเหลือทุกๆคนอย่างเต็มที่ที่สุดเลย ถามว่าได้ค่าโฆษณาจากน้องเขาไหม ไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าอยากจะ แชร์ว่า คือบางครั้งอะเราทำอะไรเองคือเรามองเรามอง ด้านเดียว ด้านที่เรามองไปเนี่ยเราอาจจะเห็นว่าเออเราเรากรอกเอกสารสมบูรณ์แล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว แต่พอมีอีกคนหนึ่งมาช่วยมองมาช่วยดูอ่ะ มันจะเห็นอีกมุมหนึ่ง เขาอาจจะเติมเต็มส่วนที่เรามองไม่เห็นด้วยก็ได้ แล้วคุณแม่ก็ดีใจมากๆ เวลาที่ สัมภาษณ์ผ่าน คือพอสัมภาษณ์ผ่านปุ๊บ น้องเขาโทรมาบอกเราเลยนะ ว่าแบบพี่เอ๋คุณแม่สัมภาษณ์ผ่านแล้วนะ คือน้องเขาก็ดีใจไปกับเราด้วยอะค่ะ คือการบริการของน้องคุ้มมากๆ อยากจะ recommend เลยจริงๆ แล้วหลังจากที่คุณแม่ได้วีซ่าแล้วเนี่ย คุณแม่ก็ได้เดินทางมา แล้วก็มาอยู่กับเราที่อเมริกา เราได้ใช้ชีวิตได้ดูแลเขา คือการที่เราขอวีซ่าให้แม่มาเที่ยวอเมริกา เราไม่ได้แค่อยากให้เขามาเที่ยวอะค่ะ เหมือนกับ เราอะใช้ชีวิตอยู่ในอเมริกา เรากลับไปเมืองไทยก็จริง แต่ว่า เรามีเวลาใช้ชีวิตกับ พ่อแม่เราอะแค่ช่วงเวลาที่เรากลับไปเมืองไทยเท่านั้น แต่พอเราขอวีซ่าให้เขาสามารถมาหาเราที่นี่ได้อะ เรามีเวลาที่จะอยู่กับเขาดูแลเขา แล้วก็ คือเห็นเขามีความสุข พาเขาไปเที่ยวอย่างเงี้ย คือเราอยากให้ทุกๆคนน่ะมีโมเมนต์นั้นเหมือนกัน ก็เลย ก็เลยเอาคลิปเนี้ยมาแชร์นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าๆ เราจะ พยายามที่จะเอาภาพเก่าๆที่พาคุณแม่ไปเที่ยวตามที่ต่างๆมา มาแชร์ให้เพื่อนๆเห็นนะคะ เผื่อว่า เพื่อนๆที่ยังไม่ได้พาพ่อแม่มาอเมริกา อาจจะอยากพาพ่อแม่มาบ้าง บางคนเขาก็แมสเสจส่วนตัวมาคุยกับเอนะ เหมือนกับว่า เออเนี่ย เราอยากพาพ่อแม่มาบ้าง ทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะ ข้อมูลสำหรับน้องที่ช่วยทำวีซ่าเดี๋ยวเอจะลงไว้ใน ข้อมูลเพิ่มเติมด้านล่างนะคะ เผื่อเพื่อนๆจะเป็นแนวทางที่จะ พาคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่มาอเมริกาได้โดยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ ถ้าถามถึงค่าใช้จ่ายที่เอจ่ายให้น้องไปนะคะ เอบอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆค่ะ น้องทำงานให้เราคุ้มกับเงินที่จ่ายไปจริงๆค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากมีคำถามอะไรส่งข้อความทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวเอจะตอบคำถามกับเพื่อนๆทุกๆคำถามเลยค่ะ